สวัสดีครับ พี่น้องคริสตจักรแสงสันติภาพบางใหญ่และพี่น้องสารธรรมแสงสันติภาพคลองหลวง รวมถึงผู้ที่รับชมรับฟังอยู่ทางบ้านทุกท่าน ในวันนี้ตรงกับวันที่ 7 พฤษภาคม คริสตศักราช 2021 ผมวัชรเสถียรเชิดชูเจริญชัยขอเชิญชวนพี่น้องทุกท่านมาเรียนเฝ้าเดี่ยวด้วยกันเพื่อช่วยให้ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเราได้ฟื้นฟูเสริมสร้างให้เข้มแข็งในความเชื่อรับใช้พระเจ้าอย่างเกิดผลดีเยี่ยมต่อไป ในวันนี้เราจะมาเรียนเฝ้าเดี่ยวในพระธรรมสดุดีบทที่ 90 ข้อที่ 1 ถึง 8 ในหัวข้อเรื่องการดำรงอยู่อย่างไม่สิ้นสุด ให้เราฟังพระวจนะของพระเจ้าด้วยกัน
ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ทรงเป็นที่พักพิงของข้าพระองค์ทั้งหลายตลอดทุกชั่วอายุ ก่อนภูเขาถือกำเนิด ก่อนที่พระองค์จะทรงให้แผ่นดินและโลกเกิดขึ้น พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าตั้งแต่นิรันดร์กาลตลอดชั่วนิรันดร์กาล พระองค์ทรงทำให้มนุษย์กลับคืนสู่ธุลีดิน โดยตรัสว่า บรรดาบุตรของมนุษย์เอ๋ย จงคืนสู่ธุลีดินเถิด เพราะพันปีในสายพระเนตรของพระองค์ เป็นเหมือนวันเดียวที่เพิ่งผ่านไป หรือเหมือนชั่วยามเดียวในเวลากลางคืน พระองค์ทรงกวาดมนุษย์ไปในความตาย พวกเขาเป็นเหมือนหญ้าเขียวสดในยามเช้า แม้รุ่งเช้ามันงอกขึ้นมาใหม่ แต่เมื่อตกเย็นก็เหี่ยวเฉาโรยราไป ข้าพระองค์ทั้งหลายถูกเผาผลาญโดยพระพิโรธของพระองค์ และอกสั่นขวัญแขวนโดยความกริ้วของพระองค์ พระองค์ทรงตีแผ่ความชั่วช้าต่างๆของข้าพระองค์ทั้งหลายต่อหน้าพระองค์ บาปต่างๆที่ซ่อนเร้น ประจักษ์แจ้งในความสว่างต่อหน้าพระองค์
ในสดุดีบทที่ 90 นี้ซึ่งอยู่ในบับ 4 โมเสสเป็นผู้เขียน เป็นสดุดีที่ประกอบด้วยคำอธิษฐานของโมเสสที่สำคัญก็คือเกี่ยวกับผู้ข่มเหงและเป็นการสรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงเป็นกษัตริย์ ฉะนั้นเราต้องตระหนักถึงสถานะของเราและยอมจำนนต่อพระเจ้านั่นเอง ในสดุดีบทนี้เป็นคำอธิษฐานของโมเสสทูลต่อพระเจ้า ที่สำคัญก็คือเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับพระลักษณะนิรันดร์ของพระเจ้าและความอ่อนแอของมนุษย์ฉะนั้นที่สำคัญก็คือบนโลกนี้เห็นได้ว่าเรามีเวลาที่จำกัด เราจึงควรดำเนินชีวิตอย่างชาญฉลาดมีคุณค่าไม่ใช่อยู่ไปวันๆเท่านั้น แต่เราควรเล็งถึงบ้านอันเป็นที่อยู่ถาวรนิรันดร์เช่นกันในวันนี้ เราจะมาเรียนรู้ในสดุดี 90 ข้อที่ 1 ถึง 8 ซึ่งอยู่ในหัวข้อเรื่องการดำรงอยู่อย่างไม่สิ้นสุดของพระเจ้า ซึ่งมี2ประการด้วยกัน ในประการแรกมนุษย์เปราะบางแต่พระเจ้าดำรงนิรันดร์ซึ่งอยู่ในข้อ 1 ถึง 6 ให้เรามาฟังพระวจนะของพระเจ้าด้วยกัน ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าองค์ทรงเป็นที่อาศัยของข้าพระองค์ทั้งหลายตลอดทุกชั่วชาติพันธุ์ ก่อนที่ภูเขาทั้งหลาย เกิดขึ้นมาก่อนที่พระองค์ทรง ให้กำเนิดแผ่นดินโลกและพิภพ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าตั้งแต่นิรันดร์กาลถึงนิรันดร์กาล พระองค์ทรงให้มนุษย์กลับเป็นผงคลีและตรัสว่าลูกหลานของมนุษย์เอ๋ยจงกลับเถิด เพราะพันปีในสายพระเนตรของพระองค์เป็นเหมือนวานนี้ซึ่งผ่านไปแล้ว หรือเหมือน ยามเดียว ในกลางคืน พระองค์ทรงกวาดมนุษย์ไปเสียเขาเป็นเหมือนความฝัน เหมือนหญ้าที่งอกขึ้นใหม่ในเวลาเช้า ในเวลาเช้ามันก็บานออก และ ขึ้นใหญ่ ครั้นเวลาเย็น ก็ร่วงโรยและเหี่ยวไป จากพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้เห็นได้ว่า เป็นการเน้นความมั่นใจ เพราะ ข้อความที่ว่าตลอดทุกชั่วชาติพันธุ์ ในภาษาฮีบรูเป็นการเล็งถึง มุมมอง ที่มองกวาดไปถึงทุกยุคทุกสมัยนั่นเอง ก็คือ เป็นมุมมองจากมนุษย์ และในข้อที่สองที่ว่าตั้งแต่นิรันดร์กาลถึงนิรันดร์กาลนั้น ก็คือการดำรงอยู่เป็นนิรันดร์ของพระเจ้า ซึ่งไม่มีจุดเริ่มต้นและสิ้นสุด เป็นการมองจากมุมมองของพระเจ้านั่นเอง และในข้อที่หนึ่งยิ่งเห็นได้ว่าภายใต้ร่มเงาบัลลังก์ของพระองค์ วิสุทธิชนอาศัยอยู่อย่างมั่นคงปลอดภัยนั่นเอง และในข้อที่สามที่ว่าลูกหลานของมนุษย์เอ๋ย จงกลับเป็นผงคลีเถิด ถ้าเรามองย้อนกลับไปที่ปฐมกาลบทที่2ข้อที่7และ บทที่3ข้อที่19นั่นก็คือพระเจ้าทรงปั้นมนุษย์ด้วยผงคลีดิน เจ้าเป็นผงคลีและจะต้องกลับเป็นผงคลีดินดังเดิม ดังนั้นในข้อที่4คำว่าพันปีหมายความว่าอย่างไร ก็คือพันยุค ในสายพระเนตรของพระองค์เหมือน หนึ่งสายันผันผ่าน ฉะนั้นแต่เรื่อง ของข้อเขียนสดุดี นั่นก็คือความสั้นของชีวิตมนุษย์ เอง ไม่ใช่ และไม่เกี่ยวกับความสั้นของช่วงเวลา และที่แน่นอนก็คือว่า เขานึกถึงช่วงอายุที่ยืนยาวที่สุด เป็นพิเศษ ของคนในยุคโบราณ ซึ่ง มีปรากฏอยู่ในปฐมกาลบทที่5เพราะคนเหล่านั้นหลายคน มีอายุยืนยาวกว่า900ปี แต่ถึงแม้คนเหล่านั้น ที่มีอายุเฉียด สหัสวรรษ ยังไงครับก็ต้องตายเช่นกัน เหมือนคนอื่นๆทุกคน ก็คือลงไปสู่หลุมฝังศพ แต่ข้อที่5ก็คือว่า ในภาพแรกเป็นภาพแรกที่เราได้เห็น ในบทนี้เป็นภาพที่แสดงให้เห็นถึง น้ำท่วม ที่สำคัญก็คือ ใน เวลาดุจสายน้ำ ที่ม้วนไหลไปไม่หยุดยั้ง พัดพาบุตรทั้งหลายของมันจากไป หรือกวาดไปนั่นเอง ส่วนภาพที่สอง ก็คือการนอนหลับหรือความฝัน ฉะนั้นไม่ว่าผู้เขียนสดุดี มีความมุ่งหมายจะให้เรานึกถึง วันที่จบลงด้วยการตายหรือความฝัน ที่สลายไปหรือสูญสิ้นไป เมื่อเริ่มวันใหม่ก็ตาม แต่เห็นได้ว่าภาพที่สามนั้นเป็นภาพที่เชื่อมโยงไปถึงในข้อที่6นั่นก็คือเป็นภาพของหญ้าก็คือในตะวันออกกลางเนี่ย ซึ่งไม่ใช่พืชที่ขึ้นเขียวสดตลอดปีเหมือนอย่างที่ ในภูเขาที่ภูมิอากาศอบอุ่น หมายว่าอย่างไร แต่เป็นพืชที่งอกขึ้นและเหี่ยวเฉาได้ ก็คือ ในช่วงเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงนั่นเอง ฉะนั้น ในบทนี้เห็นได้ว่าผู้เขียนเน้นพูดถึง ความเปราะบางของมนุษย์มากกว่าความเป็นนิรันดร์ของพระเจ้าไว้มากทีเดียว ฉะนั้น เราจึงพูดได้เลยว่าเราเชื่อมั่นใจว่าพระเจ้าทรงเป็นอยู่ นิรันดร์ แต่เราก็ต้องได้รับ การเตือนอยู่เสมอว่าชีวิตของเราในโลกนี้ ไม่เป็นนิรันดร์นั่นเอง อาเมน ในประการที่สองนั่นก็คือความบาปของมนุษย์และพระพิโรธของพระเจ้า เราจะมาดูในพระวจนะของพระเจ้าด้วยกัน เพราะข้าพระองค์ทั้งหลายถูกความกลิ้วของพระองค์ผลาญเสีย ข้าพระองค์ก็เดือดร้อนเพราะพระพิโรธของพระองค์ พระองค์ทรงตั้งความผิดบาปของข้าพระองค์ไว้ต่อพระพักตร์พระองค์ ทรงตั้งบาปลับๆของข้าพระองค์ ไว้ในสว่างแห่งพระพักตร์ของพระองค์ เห็นได้ว่าจากพระวจนะตอนนี้ในสดุดี 90 ก็คือ เป็นคำตอบในพระคัมภีร์ที่สรุป รวมไว้ นั่นเอง เราต้องตายก็เพราะพระเจ้าทรงพระพิโรธ และพระเจ้าทรงพระพิโรธก็เพราะเราเป็นคนบาปนั่นเองฉะนั้นเมื่อเราถูกกล่าวว่ามนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตแห่งผงคลีดิน แต่ที่สำคัญก็คือเราไม่ได้หมายความว่า มนุษย์ถูกสร้างมาจากผงคลีดินเท่านั้นแต่ยังหมายความว่าเขาต้องกลับไปเป็นดินด้วย ซึ่งบอกในข้อที่3ในปฐมกาลบทที่3ข้อที่19ก็คือ ได้ประกาศชะตากรรม ไว้เป็นภูมิหลังของสดุดี90ข้อที่3เช่นกัน และในปฐมกาลบทที่3ข้อที่17ก็ได้บันทึกถึงเหตุผลสำคัญก็คืออาดัมไม่เชื่อฟังพระเจ้า ซึ่งเป็นภูมิหลัง หรือเป็นเบื้องหลังของสดุดี บทที่90ข้อที่8ที่ว่าพระองค์ทรงตั้งความผิดบาปของข้าพระองค์ไว้ต่อพระพักตร์ของพระองค์ทรงตั้งบาปลับๆของข้าพระองค์ ไว้ในสว่างแห่งพระพักตร์ของพระองค์ ฉะนั้น เห็นได้ว่าพระเจ้าทรงรู้ว่าเรามีบาปอะไรบ้าง เหมือนกับว่าบาปเหล่านั้นถูกตีแผ่ ต่อ หน้าพระองค์ รวมทั้งบาปที่ซ่อนเร้นด้วยนั่นเอง สรุปก็คือ ข้อคิดเตือนใจ ที่สำคัญที่ต้องตระหนัก ก็คือผลกระทบแห่งพระพิโรธของพระเจ้าต่อมนุษยชาติ ผู้ผิดบาป ที่สำคัญก็คือ วันทั้งปวง ของข้าพระองค์ทั้งหลายสิ้นไปภายใต้พระพิโรธของพระเจ้านั่นเอง ขอบคุณพระเจ้าให้เราร่วมใจอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้า ทรงฤทธานุภาพยิ่งใหญ่สูงสุด ในพระคุณความรักพระเมตตาของพระองค์ ที่มีต่อ ผู้ที่รักพระองค์เชื่อฟัง วางใจซื่อสัตย์ต่อพระองค์ อยู่ใน ทางของพระองค์ ทรงประทาน ความโปรดปรานแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายเสมอมา พระองค์ทั้งหลาย ขอขอบพระคุณพระองค์ ร่วมกัน ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามคู่มือการเฝ้าเดี่ยวของคริสตจักรแสงสันติภาพของเรานะคะ